เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2568 เวลา 11 นาฬิกา นายสมชัย เลิศประสิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ติดตามความคืบหน้าและผลกระทบการก่อสร้างอาคารศูนย์ราชการจังหวัดแพร่หลังใหม่
เนี่ยแล้ว อย่างที่บอกว่าอันต่อมาเนี่ยผู้รับจ้างยังเดินต่อไหวไหมใช่ไหมอันนั้น
เสร็จแล้วไง
เสร็จแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
คุณจะต้องมาใส่ความ
ต้องเทียบกับ 100% ของเฉพาะอาคารนี้
ครับ
ถูกไหม แล้วอาคารโรงอาหารก็ต้องเทียบกับ 100% ของอาคารโรงอาหารเมื่อเสร็จสมบูรณ์
คือตรงนี้นะครับ แต่ที่ผ่านมาเราแค่บอกว่าความแข็งแรง
เซ็นชื่อเขาไม่1%เขาไม่มีสิทธิ์ในการบริหารเขาเรื่องของเขาเพียงแต่ว่าการที่จะพูดอย่างนี้น้องก็เลยมีความรู้สึกว่า เราไม่ควร ที่
แล้วก็
นครปฐม
เป็นฝ้าย
ไฟฟ้า เขา
ใคร ผมมอบศึกษาได้ไหม เพราะอย่างที่บอกเลยถ้ามันเทียบอาคารต่ออาคารเนี่ยผลงานถือว่าไปเร็วใช่ไหมแต่พอไปเทียบภาพรวมมันก็เลยขยับนิดเดียวแล้วมันก็เลยเป็นประเด็น ถ่ายให้เห็นคนทำงาน สาวเมืองแพร่ไม่ใจเศร้าไปหมดแล้วเนี่ย
เสาเหล็กเนี่ยครับ เขาเรียกอะไรนะ
เป็นนั่งร้านเหมือนกัน
เป็นนั่งร้าน
จอบ กับตอกเป็นจอบแค่นี้ใช่ไหม
แต่งหล่อเนี่ย
หน้าตาไม่ได้ ใช่ แล้วเราอยู่ชั้นนี้หรืออยู่ข้างบน อ๋อ พวกที่รู้สึกก็คือจะเข้ามาก่อนเร็ว มาก่อนเร็วครับ พยาบาลมืออาชีพอ๋อ สามารถส่งพยาบาลได้ อ๋อ อืม ที่ครับ
เดี๋ยวแจ้งสวัสดิการคุ้มครองแรงงานมาสอบมาแน่นอนครับของเขาเลย งานชีวะอะไร
แล้วบอกให้เขาเข้ามาดู นี่จำได้ว่าตอนผมอยู่โรงแรมมีนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยว
ธีรพงษ์ ธงอ่อน ภาพข่าว ธนรักษ์ ศรีบุญเรือง ศูนย์ข่าวภาคเหนือ 24 northernnews เชียงใหม่ รายงาน